ค่ะวันนี้นะคะศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์พรรคประชาธิปัตย์นะคะถือว่าเป็นวันพิเศษค่ะเราได้ลงพื้นที่มาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม นะคะประชาสงเคราะห์ที่ตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ตอนนี้เรามาพบกับคุณย่าเภาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คุณย่าเภาค่ะ อันนี้ พี่อมรชัยปิ่นเจริญค่ะอดีตผู้สมัครสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์สสจังหวัดฉะเชิงเทราเขต 2ค่ะ
สวัสดีครับ 72
กว่าครับ
วันไม่รู้กี่วันใช่ไหม
ครับ
วันไม่ใช่
มาตั้งที่ 10เท่าไหร่19อ่ะ
น่าจะครับ
ดีไหมอยู่นี่คิดถึง
15จะมา
15หรือ19
15นะ
จำไม่ได้
เออ ได้ค่ะ
เราคิดถึงบ้านป่ะ
เพราะว่า
คิดถึงเพื่อนครับ
คิดถึงเพื่อน
เหงาครับเหงา
ถึงบ้าน
เอาแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
ถึงเพื่อน
ใช่ครับ
จะไม่เจอเพื่อนเหรอ
เจอครับแต่ เวลาวันหยุดก็แบบไม่ได้เจอครับ
อ๋อเพื่อนข้างบ้าน
ครับ
กลับไปอยู่บ้านแล้ว
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ดีใจไหมย่า
ค่ะดีใจค่ะ
จะกลับบ้านแล้ว
ขอบคุณคุณอมร
ผมโทรไม่รับสายผมเลย
โอ้ย โอ้
นึกว่างอนผมไปแล้ว
ย่าไม่ใช่ย่า บางทีย่าทิ้งโทรศัพท์ไว้ ก็ไม่ได้เอาไปด้วยอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยคุณอมรย่าไม่ได้โกรธ
เราจะพาคุณย่าไปที่บ้าน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าคุณย่าเห็นบ้าน แล้วหรือยังนะเนี่ยมี
ค่ะ
คนมายินดีกับคุณย่า
ค่ะ
หลายคนแล้วก็ เรานิมนต์พระมาทำบุญบ้านให้ด้วย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ปิดตาคุณย่ากับตี
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดตาตรงบ้านไปดูว่า สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราคิดหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
ค่ะ
ย่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ปิดตาเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็น
ปิดตาให้น้องตีด้วยนะเพื่
ค่ะ ค่ะ
อความตื่นเต้น
ไม่เป็นไรนะ ค่ะก็สะดวกทุกอย่างค่ะไม่ได้ว่าอะไร ทำอะไรก็ได้
เป็นการ surprise
เป็นการ surprise นะคะ
จริงๆนะที่ให้คุณย่าไปอยู่ สำนักเนี่ยก็อยากจะ surprise
ค่ะ
ไม่คือไม่อยากให้เห็นบ้านเลยยังไม่อยากเห็นเลยแล้วก็ หลายๆคนก็ช่วยกันนะผมเองก็เป็นตัวตั้งตัวตีเฉย
คุณ ใช่ ก็ดีแต่ว่าความดีคุณน่ะสูงสุดนะ สูงสุดเลยคุณอมรตา ค่ะ
ค่ะขณะนี้ก็อยู่ในสดๆเลยนะคะตอนนี้คุณยายนะคะได้อยู่บนรถแล้วรถกำลังจอดแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณยายนะคะ เดินไปที่บ้านค่ะ
ย่าครับ
จ้า
เชิญครับเดี๋ยวเราลงฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ตีขยับตามมาลูก
ค่ะนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเลยนะคะที่คุณย่าเภานะคะจะได้มาเห็น
ระวังระวัง
นะคะภาพประทับใจครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะกับ
ระวัง ตีจับมือ
น้องศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือน้องตีของเรานะคะ ที่ได้นำเรื่องความทุกข์ความลำบากของตนนั้น
เดี๋ยวนะ มือคุณย่ามือคุณย่า เดินหน้าไปนิดนึงจะปิดประตู
เล่าให้แก่คุณครูที่โรงเรียนฟังนะคะ ค่ะตอนนี้คุณย่าจับมือหนูอยู่นะคะคุณย่า
ค่ะ
เดี๋ยวน้องตีหันหน้ามาทางนี้นิดนึงโอเคจับมือย่าไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันนะคะ
จับมือย่ามือย่า
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนข้างนะเปลี่ยนข้าง
โอเค
เราจะพาไป
คุณย่าตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ดูบ้าน
วันนี้มี ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านหน่วยงานหลายท่านไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณย่าและน้องตีเป็นอย่างมากรวมถึงพี่อมรชัยปิ่นเจริญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในงานนี้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
มา
โอ้ยทำความดี
ค่ะอันนี้เสียงของ
อันนี้ ค่ะ
ท่านพี่เมฆินทร์เอี่ยมสะอาดนะคะหรือผอ.ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์พรรคประชาธิปัตย์ของเราค่ะ
ของพระปัดนะครับยายไป
ขอบคุณ
เดี๋ยวพาเข้าไปให้ยายดู คืนนี้จะนำของดีมาให้ยาย นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นยายบอกยาย ตายเสียชีวิตที่เพิงสังกะสีใช่ไหมครับ ยายห้ามตายแล้วนะยายต้องอยู่ถึง100 ปีนะ
ตายแล้วค่ะ
ครับ ห้าม ครับคุณยายเภาครับ
ค่ะ
ตอนนี้คุณยายก็มาถึง บ้านของคุณยายเภานะฮะ คุณยายอยากจะเห็นบ้านที่คุณยายเคยฝัน
ค่ะ
เคยคิดว่าไหมครับเพราะ ที่ผมได้ข่าวมา คุณยายเภาบอกว่าในชีวิตนี้ต้องเสียชีวิตในเรือนสังกะสีอันเก่าแล้ว
ค่ะ
บ้านหลังนี้สร้างเสร็จแล้ว คุณยายตายไม่ได้นะคุณยายต้องอยู่ให้ผมเห็นถึง100
ค่ะ
ปีนะคุณยายนะ
ค่ะ
รับปากนะครับคุณยายครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ คุณยายรับปากว่าอยู่100 ปีค่ะที่ว่าคุณหมอให้คุณยายอยู่100 ปีคุณยายก็ คุณยายบอกไม่ถูกคุณยายก็จะอยู่ให้ได้ค่ะขอบคุณนะคะชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเมฆินทร์ เอี่ยมสะอาดครับ
โอ้เมชินเขียมสะอาด
เป็นผู้อำนวยการศูนย์บลูเฮ้าส์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของพรรคประชาธิปัตย์ฮะ
แล้วค่ะโอ้ยขอบ
นี่ผมมาจากกรุงเทพเลยครับ
คุณค่ะขอบ
แล้ววันนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้คุณยายด้วยฮะแต่ผมยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เชิญคุณยายเลยครับ
คุณยาย
ซื้อบ้านคุณยายแล้ว
มาแค่นี้เหรอคะ
พี่น้องครับช่วยปรบมือให้คุณยายเภาหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
พูดเลยพูด
น้อย
คุณยายครับ
คุณยายอยากเห็นบ้านตัวเอง
ค่ะ
ครับ
อยากเห็นค่ะ
เห็นนะครับ
ค่ะ
หมอเปิ้ล
หมอเปิ้ล
ช่วย
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ๆหน่วยงานทางด้านที่2นะคะกองกรม111ใช่ไหมคะ
ครับ กองพันทหารที่2กรมทหารราบที่111ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานนะคะที่สานฝันให้น้องศักดิ์สิทธิ์หรือน้องตีได้มีบ้านให้กับคุณย่าเภาอะค่ะ เดี๋ยวขอรบกวนสัมภาษณ์หน่อยนะคะว่า ทางหน่วยงานหรือทางพี่อมรชัยปิ่นเจริญเนี่ยได้ติดต่อกับทางพี่ไปอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็คืออันนี้ก็คือ ได้มีการประสานผ่านทางอำเภอนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอำเภอท่าตะเกียบนี่ก็คือเป็น อยู่ในพื้นที่บรรเทาสาธารณภัยที่ทางหน่วยงานก็คือกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่111 เป็นผู้รับผิดชอบอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีการประสานงานมา มี คุณยายนะชนในพื้นที่ที่ว่ามีความลำบากมีความเดือดร้อน
ค่ะ
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ก็คืออยาก ขอให้ทางหน่วยมาร่วมสนับสนุนในการดำเนินการสร้างบ้าน
ค่ะ
ทางหน่วยก็ได้จัดกำลังพลก็คือมีพี่ๆ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวหน้าช่าง
ค่ะ
มาสนับสนุนนะครับในการสร้างบ้านในครั้งนี้น้องๆมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะที่มาสานฝันให้กับน้องตีหรือน้องศักดิ์สิทธิ์ของเราให้เกิดบ้านหลังนี้มาถือว่าเป็นสะพานบุญอีกสะพานหนึ่งเลยนะคะ ฝากทางเราหรือหน่วยงานเรายินดีรับใช้ในเรื่องของร้องทุกข์ประชาชนเหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
และก่อนอื่นผมขอขอบคุณทางทุกหน่วยงานหน่วยราชการทั้งเอกชนนะครับที่มาช่วยกัน ทำสิ่งดีๆให้เกิดในวันนี้ ซึ่งผมก็มาจากกรุงเทพนะคุณยายเผ่า ผมว่าทำไมฉะเชิงเทราไกลจังเลย ตรงนี้ก็คือเป็นรอยแบบสุดท้ายของจังหวัดเลยมาจากกรุงเทพฮะแต่ผมยินดีนะครับที่ได้มาเห็น สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ฮะและขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะฮะแล้ววันนี้ผมก็มี ของเล็กๆน้อยๆมามอบให้คุณยายเภานะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ในโอกาสนี้ผมว่าต้องมีมาอีกครับคุณยายไม่ใช่มาวันนี้ปุ๊บแล้วก็หายไปนะครับคุณยายขอบคุณมากครับ
ท่านผอ
คุณยาย
ค่ะนี่ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องที่จะสานฝันให้กับน้องศักดิ์สิทธิ์หรือน้องตีและก็คุณยายเภาที่ทำให้เกิดบ้านหลังใหม่ขึ้นมานะคะค่ะก็จะมีพี่อมรชัยปิ่นเจริญค่ะแล้วก็ทางหน่วยงานต่างๆแล้วรวมถึงผอ.ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกกันนะคะค่ะเดี๋ยวเริ่มจาก คุณย่าก่อนเลยละกันนะคะคุณย่าคะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้
มีความรู้สึกดีใจมากค่ะคือว่าทุกคนก็ เป็นคนดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะให้ได้มาสร้างที่พักพาอาศัยให้ยาย
ค่ะ
ให้ยายอยู่ดีกินดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกหลานที่มาทำความดีทุกๆคนนี่ให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆคนเลยนะคะให้อายุบรรโนสุขังพลัง
ค่ะ ค่ะ
หน้าในการงานค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะส่วนน้องนะคะที่น้องได้เขียนความถึงคุณครูวันนั้นจนทำให้เกิดวันนี้น้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับ ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาสร้างบ้าน แล้วก็ให้ทุนการศึกษาแก่ผมนะครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะย้อนมาถึง ผู้อำนวยการศูนย์ของเรานะคะค่ะพี่เมฆินทร์เอี่ยมสะอาดหรือผอ.ศูนย์บลูเฮ้าส์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับทางศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ และช่วยเหลือประชาชนของพรรคประชาธิปัตย์ ได้เล็งเห็น ปัญหา หลายๆปัญหาที่แจ้งเข้ามาทางศูนย์และทางศูนย์ก็ได้มีการเดินทางไปทุกพื้นที่ฮะ ของประเทศไทย ไปแก้ปัญหาและดูแลปัญหาซึ่งของคุณยายเภาก็เป็น มาแก้ปัญหามาดูแลกัน ซึ่งวันนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยด้วยอย่างดีฮะ ศูนย์บลูเฮ้าส์ยินดีนะครับ ถ้าท่านมี เรื่อง ที่จะให้ทางศูนย์ช่วยเหลือทั้งด้านเรื่องคดีความ หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเกี่ยวกับทางบ้านนะฮะที่ไม่มีความมั่นคงแข็งแรงเรามี7รัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะที่จะไป ช่วยกันประสานงานกันทำให้ความ เดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว และเร่งรีบครับอย่างในกรณีของคุณยายเภาก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับ ทางศูนย์ยินดีมากนะครับที่ได้มาทำสิ่งดีๆในวันหยุดวันนี้นะฮะ ขอขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สำหรับวันนี้นะคะ ภารกิจเรื่องราวร้องทุกข์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ ทางศูนย์เรายินดีที่จะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ในเรื่องใด ค่ะสำหรับวันนี้เราและทีมงานทุกคนขอค่ะ